สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เบญธนาศิวรัตน์ไกรทิพย์
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนลินทร์อ่อนนุ้ยปลอด
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดรดาวรถาวีรพันธ์ค่ะ
วันนี้พวกเราทีมโค้ชจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มาอยู่ณโรงเรียนวัดนิเทศ ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี กับโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ในการจัดการเรียนรู้ เชิงรุกฐานสมรรถนะ
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาให้กับโรงเรียน ที่เป็นเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัย
โดยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญก็เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุกฐานสมรรถนะ โดยเป็นการพัฒนาบทเรียนร่วมกันค่ะ
ครับผมนายสมชาติมุกดอกไม้ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนิเทศครับวัดนิเทศของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับแต่ด้วยพื้นที่บริบทของโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนกึ่งชุมชนแล้วก็กึ่งชนบทนะครับทางโรงเรียนก็เลยมีนักเรียนที่มีความหลากหลายและเราก็ได้นำการจัดการเรียนการสอนเสริมสมรรถนะเข้ามาใช้เพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้นักเรียนได้มีความรู้มีความสามารถสามารถนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้จริงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูศิรินันท์ ง่วนสูงเนิน สอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะขาดสื่อและอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะคะทำให้คุณภาพการศึกษาของนักเรียนไม่เป็นไปตามเป้าหมายค่ะ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ไม่เป็นไปตามที่กำหนดค่ะ จึงได้เข้าร่วมโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ เพื่อต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาและผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนค่ะ ซึ่งการทำงานร่วมกับทีมงานนะคะ ก็จะมีการปรึกษาวางแผนประชุม วิเคราะห์แผนการจัดการเรียนรู้ ปรับเป็นแผนเสริมสมรรถนะ แล้วก็มีการออกแบบสื่อให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning แล้วก็ให้ง่ายต่อการประเมินผลการเรียนรู้ค่ะ ก็จะมีการเล่นเกมนะคะ เกมกดติดตอบค่ะโดยให้นักเรียนนะคะเลือกหมวดคำนะคะว่าจะได้หมวดไหนเสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนสองทีมนะคะออกมาแข่งขันกันนะคะ โดยคุณครูจะอ่านคำถามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะกดตอบนะคะ ถ้าทีมไหนกดตอบถูกก็จะมีสิทธิ์ไล่ทีมฝั่งตรงข้ามออกไปค่ะ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนทีมฝั่งตรงข้ามค่ะหมดก็ทีมนั้นก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้เคสสถานการณ์จริงค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษา หลังจากนั้นก็จะให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลค่ะ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร และก็สร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหารค่ะ นักเรียนเกิดการเรียนรู้มากขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็มีความสนุกค่ะ เกิดสมรรถนะตามธรรมชาติของรายวิชาค่ะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนก็จะมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ เหมาะสมกับระดับช่วงชั้นนะคะ แล้วก็นักเรียนจะมีทักษะการคิดวิเคราะห์ กล้าคิดและกล้าตัดสินใจมากขึ้นค่ะ
สนุกมากค่ะ
สนุกครับ
ได้ความรู้สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์
ได้ความรู้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารครับ
มีการเปรียบเทียบน้ำหนักและส่วนสูง ระหว่างชั้น ป สอง และ ป สาม มีการทดลองเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟัง
เกมกดติดตอบครับ อย่างแรกคุณครูจะให้เลือกเลขหนึ่งถึงห้าครับ ว่าจะได้อาหารประเภทอะไร จากนั้นพอครูอ่านไปเรื่อยๆ ถ้าใช่แล้วก็กดตอบครับ กดถูกสามารถไล่เพื่อนฝั่งตรงข้ามให้ไปนั่งครับ กดผิดเราก็ต้องออกไปนั่งแทนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูวิรดาม่วงไทยค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ปัญหาของนักเรียนที่นี่นะคะ เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ นักเรียนขาดความกล้า แล้วก็กลัวในรายวิชาภาษาอังกฤษ เนื่องด้วยเห็นว่าไม่ใช่ภาษาของตัวเอง นักเรียนไม่กล้าที่จะใช้ ไม่กล้าที่จะเรียนรู้ แล้วก็กลัวการเรียนภาษาอังกฤษมากๆค่ะ ค่ะสำหรับสื่อที่นำมาใช้นะคะ จะเป็น sports ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ค่ะ โดยเราจะนำคำศัพท์จากเรื่องใกล้ตัวก็คือเรื่องเกี่ยวกับกีฬานะคะ มาใช้ในการสอนนักเรียน โดยการทำสื่อให้มีเกมเข้ามาเป็นส่วนร่วม เนื่องด้วยนักเรียนมีความกลัวในวิชาภาษาอังกฤษ เราก็เลยจะนำเกมที่นักเรียนชื่นชอบ เข้ามาใช้ด้วยการสร้างเกมเศรษฐีนะคะ ที่นักเรียนเล่นประจำวัน โดยนำคำศัพท์เนี่ยมาทำเป็นเกมเศรษฐี โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม โดยให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันเล่นเกมนะคะ แล้วก็เดินไปตกที่ช่องคำศัพท์ช่องไหนที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษคำนั้น นักเรียนก็จะต้องออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาหรือเป็นเรื่องใกล้ตัวของเขานะคะ ถ้าออกเสียงถูกต้องก็จะได้ point ได้คะแนนในเรื่องนั้นไปในช่องนั้นไป ถ้าตกในช่องการ์ดเกมก็จะมีการบวกคะแนนเพิ่มหรือว่ามีการลดคะแนนนะคะ เป็นกฎกติกาของเกมเศรษฐีทั่วไปค่ะ แล้วก็มีการใช้ใบงานนะคะ ที่เป็นสื่ออีกหนึ่งชิ้นนะคะ โดยใช้การ์ตูนที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ มาช่วยในการทำใบงานนะคะ ให้เขาเกิดความสนุกสนาน แล้วก็สนใจในภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ นักเรียนมีทัศนคติเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ มีการกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็สื่อสารได้ สามารถนำสิ่งที่เรียนเนี่ยกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากเราใช้สื่อที่นักเรียนเข้าถึงง่าย เขาก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก็กล้าพูดมากขึ้นค่ะ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
ก็
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และก็กล้าใช้ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
ก็เข้าใจมากขึ้นครับ ตั้งแต่ที่ผมเคยเรียนมาก็ ผมไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องภาษาอังกฤษครับ พอได้มา เล่นเกมและ ตอบคำถามครับ ผมชอบวิชาภาษาอังกฤษมากเลยครับ ก็
นำไปสื่อสารกับต่างชาติได้ค่ะ
สื่อสารกับ ถ้าได้ครับ เรื่องกีฬาก็ ผมชื่นชอบเรื่องกีฬาด้วยครับ ก็อาจจะได้ไปเล่นในทีมฟุตบอลก็อาจจะมีเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติครับ ก็จะได้สื่อสารกันได้ด้วยครับ
เรื่องการเปรียบเทียบค่ะ ก็สามารถนำไป สื่อสารแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยค่ะ
จากการดำเนินกิจกรรมนะครับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของฐานสมรรถนะนะครับ ก็ทำให้นักเรียนของโรงเรียนนะครับ มีความรู้ความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เด็กสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างจริงจังนะครับ ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณนะครับ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางโรงเรียนจะได้รับความร่วมมือทางด้านวิชาการกับทางมหาลัยต่อไปในอนาคตนะครับ
จากการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยและโรงเรียนวัดนิเทศทำให้ทราบถึงสภาพปัญหาในด้านการจัดการเรียนการสอนของคุณครูในการเตรียมตัว ด้านการจัดการเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเข้าสู่รูปแบบฐานสมรรถนะ โดยใช้ชุดกิจกรรม Learning Toolbox ซึ่งได้จัดทำขึ้นระหว่างคุณครูและทางทีมโค้ชของมหาวิทยาลัย
ดิฉันคิดว่าความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยกับโรงเรียนในลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจกัน มีความใกล้ชิด และส่งเสริมการพัฒนาเยาวชน หรือว่านักเรียนของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าหากมีความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนให้เข้มแข็ง ก็จะส่งผลดีโดยตรงให้เกิดความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่น
ดิฉันเชื่อว่าการเข้าร่วมกิจกรรมยกระดับคุณภาพการศึกษา การจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะในครั้งนี้ จะทำให้ผู้เรียนมีความสุขสนุกสนานกล้าคิดกล้าแสดงออกตลอดทั้งคุณครูที่เข้าร่วมกิจกรรม จะได้รูปแบบในการจัดกิจกรรม เพื่อไปพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ตลอดจนคุณครูทั้งสองท่านได้ร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เปิดมุมมองประสบการณ์การจัดกิจกรรมให้กับโรงเรียน ร่วมกับทีมโค้ชทางมหาวิทยาลัย ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจหลักของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการพัฒนาด้านการศึกษาร่วมกับการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนิเทศ ที่สนับสนุนให้คุณครูเข้าร่วมโครงการ และคอยอำนวยความสะดวกในการเข้าทำกิจกรรมทุกๆภาคส่วน ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความอนุเคราะห์จากทางโรงเรียนในการทำกิจกรรม ยกระดับคุณภาพการศึกษาในกิจกรรมต่อๆไปของทางคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์
และสุดท้ายนี้คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอขอบคุณโรงเรียนในสังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสระแก้ว โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดสระแก้ว และโรงเรียนสังกัดกองทุนการศึกษาจังหวัดสระแก้ว ที่ให้ความอนุเคราะห์กับทางคณะจนได้ดำเนินการในโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กจนประสบความสำเร็จครับ ขอขอบพระคุณครับ